บรรยากาศครึ้มเลย
ทำไม
เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ สวัสดีนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe นะครับ เหงาไหมพี่อ้อย
ไม่
ลูกค้ามาไหมเนี่ยอากาศแบบนี้
มาเรื่อย
มาเรื่อยๆอยู่ อันนี้
ลูกค้าชอบนะคะอากาศนี้
ครับ
ไม่หนาวมาก ทานง่าย ถ้าหนาวไอ้เงียบ
ครับ อากาศมีทุกฤดูนะ เดี๋ยวเมื่อวานก็ร้อนเนาะ วันนี้ฝนตก
เมื่อวานตอนเช้าหนาว
เฉยเลย
ตอนเที่ยงร้อน
ใช่ไหมครับ
กลางดึกฝนตก
ครับ
สามฤดูในหนึ่งวัน คนทางบ้านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ กินวิตามินกินยาบำรุงร่างกายกันด้วยเด้อ เดี๋ยวร่างกายจะไม่ไหว
ผมเนี่ยไปละ
อากาศแบบเอาใจยากมากนะคะช่วงนี้
น้ำโมก็ไหลไปละ
ใช่ค่ะโอเลี้ยงยกล้อ
ครับ ช่วงนี้ มีทุกช่วงจริงๆเนาะ
จะเลิกขายแล้วค่ะกาแฟสด
<laughs>
<laughs> จะหันไปทางโบราณแล้วนะคะตอนนี้
โอเลี้ยงอยู่ๆก็แซงกาแฟสดไปเลยป่ะพี่อ้อย
<laughs> แซงเน็ตกาแฟด้วย
ครับ
ปีของเขานะคะ
พี่อ้อยมีจำหน่ายเหมือนกันไหม
มี
โอเลี้ยง
ทักมาได้เลย
ครับ ซื้อไปฝากญาติในชงกินเอง <laughs> จะได้รสชาติแบบพี่อ้อยไหม
หอม
กลิ่นหอมจริงๆนะครับ โอเลี้ยง
ยกล้อทั้งสองแก้วนะ
ครับ
เมื่อเช้าก็โอเลี้ยง จะผันไปเป็นร้านโบราณแล้วนะคะ
<laughs>
จะมีหม้อต้มโบราณเลยดีไหม
หนาวเนาะ
อากาศครึ้ม
อืมเห็นอากาศแบบนี้ตอนนี้ผมถ่ายในเวลาเกือบจะเที่ยงแล้วนะครับทุกคน
จริงๆเมื่อเช้าคิดว่าจะไม่ได้เปิดด้วยซ้ำเพราะว่า
อากาศนี้เหมือนเช้าเลยเนาะ อ๋อ
ฝนลงเม็ดนะคะตั้งแต่เช้าเลยตกหนักด้วยแต่มันตกไม่นาน
ครับ ครับ พี่อ้อยเปิดประมาณกี่โมงอะเมื่อเช้า
เท่าเดิมค่ะพอดีฝนหยุด
เท่าเดิม อ๋อ
ก็เปิดเลยฝนหยุดพอดีพอดี
อืม เริ่มสตาร์ท7 โมงเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมค่ะ
ครับ ผมก็ว่าอยู่พี่อ้อยจะเปิดร้านได้บ่เนาะ คนขึ้นลงคักเลยเนาะ
ฝนลงตี 5
<laughs> ตกสองช่วงนั่นใช่ไหม ตกครั้งแรกแล้วก็มีครั้งที่สอง
ตอนแรกว่านึกว่าจะไม่ได้เปิด
ฟ้าหลังฝนครับยอมดีเสมอ <laughs> เปิดรอลูกค้าไปเถอะนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็มา ลูกค้าเคยกินเนาะ อร่อยนะครับผมเคย กินซื้อพี่อ้อยประมาณสองสามแก้วได้นะครับ โอเลี้ยง แต่ผมจะทานแบบยกล้อนะครับ จะได้ นมไปผสมหน่อยนะครับ
คุ้ม
<laughs> พี่อ้อยถ้าเกิดว่าทานแบบยกล้อนี่
จ้ะ
เราผสมนมแบบยังไงอะตีเข้าไปเลยได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
บางทีก็กินบ่เป็นนะ <laughs> ซื้อไป ก็ต้องถามแม่ค้าก่อนว่าชงได้ไหม
ที่ร้านนี้ก็ เผื่อว่าคนอยากทานทั้งสองแบบถ้าอยากกินโอเลี้ยง
ครับ
ก่อนถ้าอยากชิมโอเลี้ยงก่อนก็จิ้มหลอดลงข้างล่าง
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากเป็นผสมนมไปเลยก็คนๆใช้หลอดคนๆ
ครับ อ๋อ น่ากินตรงราดนี่แหละโอเลี้ยง ยกล้อ ก็งงเนาะว่าเขาเรียกยกล้อกันยังไงเนาะ
เนาะทำไมเรียกยกล้อ
แต่ เนาะ สงสัยไหม คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีนมราดข้างบนแล้วทำไมถึงไม่บอกว่าราดโอเลี้ยงราดนม
อ่า
คือว่าชื่อให้มันแบบน่ารักน่ารัก
อืมตั้งชื่อแบบให้แบบ เป็นเอกลักษณ์ไปเลยนะ
จ้า คิดว่านะ เนี่ยตากล้องต้องไปหากล้องมาแล้ว มาเล่าสู่คนดูฟัง
แก้วนี้คืออะไรครับพี่อ้อย
มอคค่าค่ะใส่นมแล้วนะคะวันนี้ ที่แล้วลืมใส่นมให้ ลูกค้า
เมื่อวานใช่ไหม <laughs> จำได้ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
พี่อ้อยทำไมเป็นอย่างเงี้ยลืมใส่หวานให้หนูหรือเปล่าเนี่ย ผมปีเลย ก็เลยต้องทำให้ใหม่นะคะ ที่จริงลูกค้าบอกว่าจะให้ใส่น้ำเชื่อมใส่หวานเข้าไปให้ก็พอ
ครับ
แต่ว่าเราก็กลัวไม่สมราคาที่เขาจ่ายเนาะ ทำให้ใหม่แบบอร่อยอร่อยไปเลยค่ะ เพราะว่าเป็นความผิดพลาดของแม่ค้าเอง <laughs> แม่ค้าผิดเองนะคะต้องรับผิดชอบอีกแล้ว เขาบอกว่าผิดเป็นครูนะคะ
ถ้าผิดบ่อยนะพี่อ้อย
ผอ.
<laughs> ผิดบ่อยเป็นผอไปเลย
ช่วงนี้รู้สึกจะได้เป็นผอ.แล้วล่ะค่ะ อันนี้เรารับนะคะ
กลิ่นหอมกาแฟมาเลยครับ ต่อแก้วมอคค่า
เหมือนเห็นเคยเห็นในช่อง YouTube แวบๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่องอะไรนะ CoffeeChaCafe' ไง
เอาละครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เห็นแวบๆอยู่ก็เลยคุ้นๆ
อ๋อขอบคุณค่ะ
รู้จักผ่าน YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่ ที่ชอบดู
อ๋อ
YouTube ไงแล้วมันก็ขึ้นมา
ครับ
ไอเราสนใจเรื่องนี้มันก็จะขึ้นมา
ครับ
ค่ะ เอ๊ะร้านคุ้นๆนะ
ก็ร้านคุณ
<laughs>
<laughs>
เห็นทรงน่ากิน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
กาแฟหอม
ค่ะ
กาแฟอะไรคะ
เป็นสูตรสั่งคั่วค่ะ
อืมใส่ฟองนมด้วย
คาปูชิโน่จ้า
คาปูชิโน่
40 บาทจ้า
ขอบคุณครับ ลูกค้าดูพี่อ้อยผ่าน YouTube ด้วยตามมาชิมด้วย
เวลามีคนรู้จักมาอุดหนุนนี่เขินเขิน
<laughs> เขินทำไม ลูกค้าตั้งใจมากินเนาะ
ตากล้องนี้ยิ่งเขินใหญ่
<laughs> อากาศแบบนี้คนกินกาแฟดีขึ้น อากาศอย่างนี้ลูกค้าชอบกาแฟแบบพี่อ้อย
ค่ะ
ตึงๆแบบเหมือนจะง่วง
แก้ง่วง
แก้ง่วง ว้าบ
อันนี้มอคค่าจ้า
ลูกค้าหลายท่านก็เดินทางตามมาชิมพี่อ้อยนะครับขอบคุณทุกๆการอุดหนุนเลยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับ หลายท่านเลยนะ จำชื่อช่องเป็นชื่อร้านพี่อ้อย
ร้านอิดกรอบเลย
<laughs> ช่อง CoffeeChaCafe'
ค่ะ ร้านนี้แหละค่ะร้านอิดกรอบนี่นะคะ
<laughs> อืม กลิ่นหอมอีกแล้ว นี่เป็นเมนูมอคค่านะครับ ต่อกันติดๆเลย
ช่วงนี้มอคค่ากับเอสเปรสโซ่มาบ่อยมาก 40จ้า
มอคค่า แล้วก็โอเลี้ยงไงพี่อ้อย
ค่ะไม่ถ้าเป็นสายกาแฟสดนะคะ
อ๋อ
เป็นมอคค่ากับเอสเปรสโซ่
ครับ
มา
กลิ่นหอมจริงๆนะครับ ยืนอยู่ใกล้เครื่องบด3-4ครั้งละ
ยิ่งอากาศนิ่งยิ่งหอม
ชงเรื่อยๆดีนะพี่อ้อย
ค่ะ
ช่วงนี้ คือพี่อ้อยชงแบบแก้วต่อแก้วไปเลยขายทีละแก้วทีละแก้วเลยครับ
อากาศสลึมสลือด้วยกาแฟออกดีมากเลยค่ะ
ครับ อู้หอม นะ สูดดมดู
ไม่มีลมอะเนาะมันก็เลยฟุ้งอยู่แต่ตรงนี้
หอม ครับ หอมแบบหอมแน่นๆเลย แสดงว่าลูกค้าชอบกินกาแฟจริงๆใช่ไหมพี่อ้อยแบบถ้าแบบลูกค้ามาซื้อแล้วก็ถามพี่อ้อยว่าพี่อ้อย ใช้กาแฟแบบไหนอะไรประมาณ
ใช่ค่ะลูกค้ารู้ว่าเป็นว่ามีกาแฟอะไรบ้าง
อ่า ครับ น่าจะรู้ชนิดกาแฟเลยแหละถ้าถามแบบนี้นะ แล้วก็ชอบดูคลิปด้วยขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ
ร้านที่เราจะเป็นกาแฟ blend นะคะ blend สูตรคั่วของทางร้านเลย
ครับ ด้วย สั่งทำแบบนี้เลยใช่ไหม
ตากล้องไม่ถามต่อนี่เพราะว่าตากล้องไม่รู้นะคะ
ไม่รู้ครับอย่างเดียว
<laughs> ถ้ารู้เขาจะถามต่อ
เบนคืออะไรก็ยังไม่รู้นะ
ถ้าเปลี่ยนเรื่องคุยนี่คือไม่
แล้วเลย
ตากล้องบอกว่าซีดีอยู่แล้ว
ว่าเรื่องกาแฟ เบนนี่คืออะไรพี่อ้อยทีนี้
blend ก็คือการ ผสมเมล็ดกาแฟค่ะ
อ๋อ
ใส่ ผสมอาจจะมีอาราบิก้ามีโรบัสต้ามีคั่วกลางคั่วเข้ม
ครับ
ผสมกัน
ครับ
เขาเรียกว่า blend ให้ได้รสชาติที่ถูกใจ
ที่แบบพี่อ้อยต้องการเลยใช่ไหม
blend รสชาติ ใช่ค่ะ blend รสชาติ
อืม
บางที่เขาก็ใช้ อาราบิก้า100เลยบางที่ก็ใช้โรบัสต้า100บางที่ก็ใช้คั่วเข้มบางที่ก็ใช้คั่วกลางอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ แล้วแต่ความชอบ
ตากล้องบอกพอแล้วปวดหัว
รู้แค่ว่าพี่อ้อยใช้สูตรเบน
นี่เดี๋ยวลูกค้ามารับนะจ๊ะ
ครับสั่งได้นะพี่อ้อยแกจะทำไว้รอเลย มีตู้แช่ไว้พร้อม
ไม่ร้อนก็เลยแบบว่าสบาย
ครับ
รอได้
ครับ แต่วันนี้พี่อ้อยก็ทำร้านเหมือนร้านกาแฟโบราณจริงๆนะครับ <laughs> ไม่มีเมนูอิตาเลียนตรงด้านหน้าเลยปกติพี่อ้อยจะวาง
วันนี้เป็นร้านโอเพ่นหน้าเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เปิดโล่งเลย
น้ำอิตาเลียนหายหมดเลย กลัวฝนตก
ดีเหมือนกันนะคะไม่เหนื่อย
<laughs>
แต่ว่าแปลกลูกค้าเข้าเยอะกว่าจัดเต็มอีก สงสัยต้องได้จัดแค่นี้
โอ้ย หอมชาเขียว เวลาลูกค้ามาตามซื้อร้านพี่อ้อยลูกค้าใหม่เนาะ
ค่ะ
ผมก็ลุ้นตามนะว่า แต่ถ้าชอบก็จะเห็นลูกค้าชอบนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆคนหลายๆท่านที่ดูแล้ว ตามมาชิมตามมา อุดหนุนถึงหน้าร้านนะคะ อร่อยไม่อร่อยยังไงแจ้งกลับมาได้ที่ช่องแชททางเพจนะคะ ทางร้านจะได้มีการปรับปรุงเนาะ ชอบนะคะพี่อ้อยชอบแบบ feedback โอ้โหเสียงฟ้าร้อง
ไม่ใช่ เสียงสตาร์ทมอเตอร์ไซค์พี่อ้อยชอบ
ไม่ใช่เหรอ
feedback เวลา
ใช่
ลูกค้า complain มา จะได้อะไรพี่อ้อยจะได้แบบปรับปรุงเหรอ
ปรับปรุงค่ะ
อืม
พี่อ้อยไม่กลัว feedback นะคะพี่อ้อยชอบ
ครับ ครับ
อ๋อ
เสียงรถไงพี่อ้อยนึกว่าเสียงฟ้าร้องเหรอ
ไม่นึกว่า
พี่อ้อยก็ว่าอยู่พี่อ้อยหยุดส่งนึกว่าฝนจะตก พี่อ้อยหลอนนั่นเนี่ย
ขออภัย
<laughs> นึกว่าเสียง ฟ้าร้องซะแล้ว
เกือบได้เก็บหัวร้านแล้วค่ะตอนนี้ โน่แน่เลย
ราคา พี่อ้อยนี่ใส่ทีละน้อยๆ แต่ปั่นอยู่ตลอดนะเนี่ย
ปกติมันจะมีเครื่องอัตโนมัติแล้วนะคะเดี๋ยว
ครับ
มีต้นทุนก่อนที่ว่าจะซื้อเครื่องแบบอัตโนมัติ ที่ใส่กาแฟลงไปแล้วเราสามารถแบบว่า เลือกได้เลยว่าเราจะเอาแค่กี่กรัมกี่กรัมอย่างนี้นะคะกี่ช็อต
อ๋อ ครับ
หนึ่งช็อตสองช็อตก็ตั้งได้เลย เครื่องนั้น อันนี้ยังเป็นเครื่อง manual อยู่นะคะของพี่อ้อย
ก็ดีนะพี่อ้อยดูมีเสน่ห์ดีนะ
ค่ะ ดูเยอะเลย <laughs> ขั้นตอน
<laughs> ดู เขาก็มีเสน่ห์ของเขาอยู่ทำแบบเมนวล
แต่ว่าถ้าเวลาเรากดบดไว้ไงคะมันจะบดเกิน
พิถีพิถันดี อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เลยความหอมมันจะหาย
ครับ
ครีมามันจะหาย แต่ถ้าเป็นเครื่อง auto มันจะแบบบดตามที่เราตั้ง
อืม
บดได้ตามที่เราตั้งมันก็จะหยุด
ครับ แล้วก็ล็อกกลิ่นหอมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม เท่านี้ก็หอมไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมเคยเห็นกาแฟใส่มะพร้าวไหมพี่อ้อยกาแฟสดใส่มะพร้าว
อ๋อ อเมริกาโน่มะพร้าว
พี่อ้อยลองแล้วใช่ไหม อืม
พี่อ้อยยังไม่กล้าลอง เพราะว่า กินกาแฟเยอะเดี๋ยวใจสั่น
<laughs>
แต่อร่อยค่ะหลายๆคน confirm ว่าอร่อยมี
พูดพูดถึงเรื่องใจสั่นนะคิดถึงพี่เอก
ขอบคุณพี่เอกนะคะที่อุดหนุนกันมานานนะ
ตอนนี้พี่เอกพักไปแล้ว
พี่เอกพัก กาแฟไหม ที่สั่นยุงเสีย <laughs> อีกแล้ว
แต่พี่เอกแกก็ทานแบบทุกวันจริงๆนะครับ
อุ้ย อุดหนุนนานมากเลยนะคะ
ครับ
ทานทุกวัน อาทิตย์ละ5 วันเลยทุกเช้าทุกเช้า
อืม เพราะว่าแกทำงานไง
อ่า
แต่ทีนี้หน้าหนาวมือสั่นเลย
เออ เหงื่อไม่ออกนะคะเหงื่อไม่ออกเหมือนหน้าร้อน มันไม่ระบาย
มือ ครับมือก็เลยสั่น
<laughs> มือเลยสั่น
เห็นแต่แจ้งพี่อ้อยว่าเดี๋ยวพี่ขอพักก่อนนะ
ก็ว่าพี่พักก่อนเด้อกาแฟนะ
<laughs> ครับ
ได้ หายเมื่อไหร่ก็กลับมาอุดหนุนน้องด้วยนะคะ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่เอกก็เลยเล่าให้ฟัง ติดตนก็พอแต่อยากหัวก็พอนั้น
ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับร้านพี่อ้อยนะครับขอบคุณทุกๆติดตามขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ ตามมาชิมร้านพี่อ้อยแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับคอมเมนต์นะฮะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ